ค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ วันนี้เขาบอกว่าเป็นวันที่เก้าเดือนเก้านะคะ คือเป็นวันดีก็ดีเพราะว่าเลขเก้านะนะคะ เลขเก้าก็คือความหมายเขาดีคือก้าวไปข้างหน้า เก้า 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 ต่อไปเรื่อยๆ วันที่เก้าเดือนเก้ามันก็เลยดีนะคะ แล้วก็ดีสำหรับคนค้าขายด้วย วันนี้เลยกลายเป็นประกาศขายของกันเยอะแยะ สงสัยจะขายดีกันนะคะ อิทธิพลของเลขเก้าก็ขอขอให้ขายดีกันทั่วหน้านะคะ วันนี้ก็อากาศก็ร้อนค่ะ กลางวันฝนยังไม่ตกก็ร้อนนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นร้อนเป็นปกตินะคะ ตอนนี้มาใช้พากย์เสียงนะคะ เพราะว่ามันมีเสียงแทรกเสียงรบกวนเยอะ ก็ต้องปิดเสียงมาใช้เสียงพากย์ขึ้นมาใหม่ทีหลังนะคะ วันนี้มันเป็นวันเสาร์วันหยุดนะคะ เสียงรบกวนมันก็เลยจะเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็เสียงตัวเองก็จะเบา ก็เลยต้องมาใช้พากย์ทีหลังค่ะ อากาศร้อนอย่างนี้เราก็เปิดพัดลมเปิดอะไรทั่วทิศเลยนะคะ อากาศเมืองไทยถือว่าเป็นร้อนปกตินะคะ ก็คงจะมีความสุขกันไปอีกแบบหนึ่งอะนะคะ วันนี้เปลี่ยนมุมนั่ง มันก็เลยเป็นแสงไม่พอหน่อยแสงวูบวูบวาบวาบเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดนะคะ ทดลองดูค่ะหลายๆมุมว่ามุมไหนจะสวย ใช้มุมเดิมเดี๋ยวจะนะคะ อาหารเขาเตรียมเขาเตรียมอาหารมาแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้เวลาทานรอก่อนค่ะนะคะ เดี๋ยวนี้ทานข้าวแล้วต้องมีขนมตามของหวานแก้มล้างปากนะคะ ค่ะ อย่างที่ว่าค่ะร้อนอากาศร้อนเป็นปกติค่ะ ปกติของเมืองไทยถ้าไม่ใช่ร้อนก็ไม่ใช่เมืองไทยนะคะ ถึงได้มีคนไปเที่ยวต่างประเทศกันเพราะว่าเพื่อจะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวจะได้เวลาเที่ยงแล้วก็อาหารเขาเตรียมมาพร้อมแล้ว เดี๋ยวคงขอตัวทานอาหารก่อนนะคะ บ่ายนี้ค่ะ ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วบ่ายนี้มาชมกันนะคะว่ามีอะไร ได้อะไรกันมาบ้างวันนี้ วันนี้เป็นวันดีก็ได้เลยได้ของดีขึ้นมา สวยถูกใจนะคะ เสื้อตัวนี้ก็สวยสีแดง สีแดงสดมากค่ะ สีแดงเลือดนกสดนะคะสวย เวลาได้ของใหม่มาก็จะยิ้มอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ได้วันนี้ได้มาสามตัวค่ะ ออกไปข้างนอกแป๊บเดียวได้มาสามตัวนะคะ ไปเดินชมออกไปชั่วโมงกว่าๆนะคะ ค่ะ ตัวนี้เก๋มากค่ะ แล้ววันนี้สีสวยจัง ผ้าดีสีสวยนะคะ ที่ซื้อมาก็สวยถูกใจทุกตัวถึงได้เลือกซื้อมานะคะ ค่ะ อันนี้ก็สวยผ้าดีมากค่ะ มันเป็นของนอกหมดเลย แล้วก็ใส่ใส่สบายไม่ร้อนค่ะ ลื่นตัวดี และอีกอย่างคือซักแล้วไม่ต้องรีดสะบัดสะบัดก็โอเค ผ้าเรียบ เดี๋ยวนี้มันมีนวัตกรรมแบบใหม่นะคะ เสื้อก็เป็นสีเหมือนคริสต์มาสเลย ได้สีเขียวสีแดงนะคะ ก็มีความสุขค่ะ เราก็อยู่กันแบบมีความสุขทุกๆวันนะคะ ชีวิตผ่านไปทุกวันก็ให้มีความสุขค่ะ มีความสุขกันหรือเปล่าคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอให้เป็นแฟนเหนียวแน่นกันติดตามมันตลอดนะคะ วันนี้บ๊ายบายก่อนค่ะ บ๊ายบาย